โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show นะครับ เรียกว่ามาลุยมากับสายฝนนะ วันนี้มานอกสถานที่กันเพื่อนครับ นี่นะครับ ย่านอ่อนนุชนะ ย่านอ่อนนุชที่สำคัญก็คือ วันนี้เรามาติดตั้งนอกสถานที่แล้วก็นี่ มีของอร่อยๆกินด้วยนะครับ ปัญหาก็คือต้องซื้อไปฝากเมียนี่เองอ่าโอเค มาเป็นคือเจ้าของร้านสเต็กลาวนะครับ ก็เรียกว่าต้องการจัดปี๊บอลูมิเนียมชุดบนนะครับ ให้กับเจ้า Ducati เก้าห้าศูนย์ คันใหม่ล่าสุดนี่ฮะ ใหม่กริบกริบเลย เพิ่งได้รถเมื่อวานนี้เองนะครับ Multistrada เก้าห้าศูนย์ เอส นี่ฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ตัว rack ข้างและก็ rack ท้าย อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ rack ข้างตรงนี้เป็น rack ข้างของศูนย์ ตัวปี๊บเป็นตัวปี๊บศูนย์นี่ฮะ ปี๊บของศูนย์เนี่ย Ducati เลยนะนี่ฮะ อ่า จุดสำคัญก็คือ rack ข้างของเขาเนี่ยสามารถที่จะใช้ร่วมกันกับ rack ท้ายนะครับ ของยี่ห้อ SHAD ได้นี่ฮะ rack ท้ายยี่ห้อ SHAD ที่มีขายอยู่ในท้องตลาดนี่ครับ อ่าเดี๋ยวดูจุดยึดด้านในนะ นี่เห็นไหมใช้ร่วมกันได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนี่ครับผม rack ข้างของ SHAD นะครับ แต่โจทย์ก็คือว่าตัวลูกค้าเนี่ยต้องการปี๊บอลูมิเนียมอิตาลีสเปคนะครับอ่าเราก็เลยจัดสรรให้ตัว rack ข้างอ่า rack ท้ายนะขอขออภัย rack ท้ายของ SHAD เนี่ยที่เราใส่มาเนี่ยนะฮะประกอบมาเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องสร้างอะแดปเตอร์หนึ่งชุนหนึ่งชิ้น เป็นชิ้นใหม่คือตัวนี้เนี่ยที่ผมกำลังชี้นะอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์ที่ทำมาเพื่อให้สามารถใช้ร่วมกับถาดอลูมิเนียมของ Kappa ตัวนี้ได้เนี่ยฮะถาดอลูมิเนียมของ Kappa รหัสตัวนี้ก็คือ เค เอ็ม เก้า เอ นะครับเป็นอลูมิเนียมแท้ๆแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยใส่กับตัวปี๊บอลูมิเนียม Kappa รหัสตัวนี้คือ เค วี อี สี่แปด เอ นะครับ เค วี อี สี่แปด เอ เนี่ยใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนี่ครับเปิดปุ๊บยกขึ้นนี่ภายในของเขา เค อี วี สี่แปด เอ ปั๊บตัวนี้เลยนี่ครับภายในใส่หมวกน็อกหนึ่งใบเหลือพื้นที่อีกประมาณหนึ่งเลยครับเพื่อนครับแล้วก็มาพร้อมตัวแผ่นรองนะครับกันกระแทกแบบนี้ให้นะครับมาจากโรงงานเลยปั๊บอ่ะจุดสำคัญเดี๋ยวถอดให้ดูนะครับว่าปี๊บอลูมิเนียมอยู่กับอ่าถาดอลูมิเนียมของ Kappa อยู่กับถาด rack ท้ายของ SHAD ได้ยังไงนะครับอ่ะ เวลาใช้งานนะครับ ก็คือตัวกุญแจของเขาเนี่ย เป็นกุญแจแบบ Heavy Duty กุญแจซ้อร่องมาตรฐานอิตาลีเขาเลยนะครับ หนา ใช้ไข นะครับ กุญแจตัวนี้นะครับ ไขจุดเดียว เปิดทั้งฝาแล้วก็ถอดทั้งกล่อง นะครับ อ่า เมื่อกี้เราเปิดฝาบนไปแล้ว ตอนนี้เราถอดกล่องปุ๊บ ง้างยกถอยหลังแบบนี้ อ่า นี่ครับ ในส่วนของตัวถาดอลูมิเนียมที่เราบอก นี่คือตัวนี้นะครับ ฝนตกปรอยๆนะ เราก็ติดตั้งกันท่ามกลางสายฝนเลย ตัวถาด เค เอ็ม เก้า เอ ของ Kappa Italy สวยๆ แบบนี้แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้วางไปบนเพลท อะแดปเตอร์ที่เราสร้างขึ้นมาเฉพาะ นะครับ อ่า สวยงามแบบนี้ลงตัวแบบนี้เท่ๆแบบนี้ ถ้าไปแล้วไม่ต้องใช้ปี๊บบนก็จะหล่อๆแบบนี้เลย เวลาวางก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับเพื่อนครับ นี่ฮะ วางปุ๊บ นี่ฮะ ให้ตรงล็อกนะปุ๊บ ล็อกเรียบร้อย ใส่กุญแจปุ๊บ เรียบร้อย ออกไปท่องเที่ยวได้เลย สนนราคานะครับ ตัวปี๊บ ตัวถาดอะแดปเตอร์ แร็คท้าย ทั้งชุดนี้เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในโพสต์ แล้วก็กดไปที่รายละเอียดของโพสต์ ดูรายละเอียดราคาได้เลยแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม แล้วก็ขอบคุณลูกค้าท่านนี้นะครับ เจ้าของร้านสเต็กเรา หล่อๆนะครับ อาหารอร่อยๆนะครับ ก็ใครจะมาแถวอุดมสุขก็มาอุดหนุนแกได้นะ อยู่ตรงปากซอยอุดมสุข สิบหก นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม แล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับผม เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันใหม่ สวัสดีครับ